ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ผมก็มีเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรก หลวงพ่อบุญมา ปุญญาภิโต วัดปราสาทดินจังหวัดชัยภูมิ สองห้าหกสอง นะครับผม มาให้รับชมกันนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ ของหลวงพ่อบุญมานะครับผม เดี๋ยวมาชมเหรียญด้านในกันนะครับผม จะสวยงามขนาดไหนครับ ผมก็ยังไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันฮะ น่าจะสวยอยู่นะ ดูท่าแล้ว เป็นห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้ากากเงินครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหน้ากากเงิน หน้ากากเงินห่วงเชื่อมรุ่นแรก ห่วงเชื่อมรุ่นแรกของหลวง พ่อบุญมาวัดปราสาทดินนะครับ จังหวัดชัยภูมิ หน้ากากเงิน นี่ครับจะมีตัวหนังสือข้างบน นิดๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่นี่ บุญมานะครับ ของหลวงพ่อบุญมา เรียกว่าสวยนะครับเหรียญเนี้ย ดูขอบเหรียญกันนะครับ ขอบเหรียญครับผม ขอบเหรียญห่วงเชื่อม ดูขอบเหรียญนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับผม เป็นหน้ากากเงินนะฮะ หน้ากากเงิน หน้ากากเงิน เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังเป็นหนุมาน หาวเป็นเดือนเป็นดาวนะครับผม รุ่นนี้นะครับ หมายเลข หมายเลขสามหลักนะครับ สามหลักสวยๆเลยนะครับผม แจ้งว่าท่านใด เห็นเลขอะไรก็ จัดการเลยนะครับ นี่ผมให้รับชมเป็นสามหลักเฉยๆนะ ผมจะไม่บอกนะว่าเลขอะไรก็ให้ท่านผู้ชมได้ ดูเอาด้วยตาตัวเองนะครับผม สวยงามนะครับ เหรียญนี้ สวยงามที่สุดเลย วัดปราสาทดินจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกปีหกสอง รุ่นแรกของหลวงพ่อเลย หลวงพ่อบุญมา นี่หน้ากากเงินนะครับ ผมแบ่งปันมานะฮะ แบ่งปันพี่ท่านมาหนึ่งเหรียญนะครับ หายากครับ ตอนนี้จะว่าลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อ อาจจะ เก็บกันหมดแล้วแหละห่วงเชื่อมรุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อด้วย เป็นเหรียญที่สวยงามเลยนะครับผมเนี่ย หน้ากากเงิน หน้ากากเงิน หน้ากากเงินอย่างสวยเลยนะครับผม ห่วงเชื่อมรุ่นแรกหน้ากากเงิน หลวงพ่อบุญมา ใครจะชมด้านหลังอีกนะครับเดี๋ยวเอาด้านหลังให้ชมอีก ดูกันชัดๆนะครับหมายเลขสวยครับสวย สวยงามเลยครับ ก็ เป็นอีกที่หนึ่งเหรียญนะครับน่าเก็บน่าสะสม จะเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อด้วยนะครับเหรียญนี้ผมก็จะเก็บนะฮะ เพราะว่าได้แบ่งปันมามีเหรียญเดียวนะครับผมไปแบ่งปันพี่ท่านมา เหรียญเดียวด้วย สวัสดีครับ